สมศักดิ์ศรีจอมยุทธขลุ่ยนะคะ ออกงานแต่ละครั้งอาจารย์ธนิสร์ ศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็มีเพลงใหม่ให้แฟนๆ มาร่วมฟังตลอดค่ะ อย่างครั้งนี้เจออาจารย์ธนิสร์ที่งานสมโภชพระอาราม สามร้อยสามสิบแปด ปี วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรวิหารนะคะ ก็แต่งเพลงขลุ่ยขึ้นเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย ชื่อเพลงว่า Meditation of วัดมหาธาตุค่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากสมัยหนุ่มๆนะคะ อาจารย์บอกว่าผมก็เคยจิตใจเศร้าหมอง ก็มีโอกาสมาหาความสงบที่วัดนี่แหละ เรียกได้ว่าเป็นศิลปินค่ะ จะหยิบจับเรื่องอะไรมาก็เป็นเพลงแบบนี้นะคะ ลองดูบรรยากาศหน้าเวทีค่ะ ตอนอาจารย์ธนิสร์แสดงมีคนมารอฟังกันเยอะเลย อาจารย์บอกว่าหลายครั้งที่ไปแสดงตามที่ต่างๆ จะมีคนรุ่นใหม่หัวใจรักดนตรีเนี่ยไปถึงขอบเวทีเลยนะคะ นี่ก็เป็นสารตั้งต้นให้อาจารย์ธนิสร์อยากส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆด้วย เป็นโครงการขึ้นมาค่ะในปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีนี้แล้วล่ะเนาะ เรียกว่าเป็นเมกะโปรเจกต์ก็ว่าได้ค่ะ คาดไว้ว่าจะมีคนเข้าร่วมหลักพันเลยทีเดียวนะคะ ไปฟังหน่อยค่ะว่าอาจารย์แอบคิดอะไรไว้ค่ะ
Plan ใหญ่ๆผมเนี่ยที่ผมทำประจำทุกปีเลย ต้องขอบคุณกระทรวงวัฒนธรรมที่เห็นความสำคัญคือ ผมจะไปต่อยอดให้กับเด็กๆ ชื่อโครงการขลุ่ยเชื่อมความสัมพันธ์ของคนในชาติ ผมทำมาแล้วสี่ครั้งแล้ว นะเอาเด็กๆเนี่ยมาเป่าขลุ่ย ครั้งละประมาณ แปดร้อยคนถึงพันคนรวมทั้งจังหวัดมาเลยเอานักขลุ่ยมา แล้วให้เขาพัฒนาให้เล่นกัน ให้ทุกคนได้เล่นได้ขึ้นเวทีเมื่อมาแล้วเขาต้องมีโอกาส ให้เขาขึ้นเวทีเปิดโอกาส ให้เขามีโอกาสได้แสดงศักยภาพของแต่ละคนขึ้นมานะพอเด็กวัยรุ่นเขาต้องการที่จะแสดงอะไรต่ออะไรเราก็มีช่องนี้ในน้อยนี่เออมา ทุกคนมาทางกระทรวงวัฒนธรรมก็สนับสนุนเรื่อง งบประมาณเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องออกค่าอุปกรณ์เสื้อผ้าเพื่อจะให้เด็กมารวมกัน และมาทำกิจกรรมร่วมกัน
ส่วนวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะคะ อาจารย์ธนิสร์จะอายุครบ เจ็ดสิบสี่ ปีแล้วค่ะ หลายคนเลยบอกอยากรู้เคล็ดลับสุขภาพแข็งแรงของอาจารย์จังเลย ทำยังไงบ้างนะ อาจารย์ก็เผยเลยค่ะ บอกออกกำลังกายค่ะ กินอาหารที่มีประโยชน์ ที่สำคัญก็คือควบคุมอารมณ์ แล้วก็ควบคุมสติให้ได้นะคะ เพราะเรื่องความทุกข์ความสุขเนี่ยทุกคนมีเหมือนกัน แต่จะทำยังไงไม่ให้หลงไปกับมันนะคะ ไม่ให้หลงไปกับความสุขที่มี แล้วก็ไม่เครียดเกินไปกับความทุกข์ที่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเผื่อใจให้กับสิ่งที่จะเข้ามานะคะ balance ให้ได้ค่ะ จะได้อารมณ์ดีจากข้างใน เพราะฉะนั้นพอข้างในดีข้างนอกสุขภาพดีตามไปด้วยได้นะคะ
ทุกคนต้องมีทุกข์สุขมีทุกข์ใช่ไหม ทุกข์มันทำให้เครียดทำไงเราจะทิ้ง ก็นั่นผมเคยมาวัดที่เล่าเดี๋ยวไปฟังเพลงดิก็แต่งเพลง เขาเรียก healing meditation คือการ healing ข้างในเราออกมา เรา อยู่บนโลกนี้เราขึ้นเกิดขึ้นมาแล้วเราต้องเจอทุกสองอย่างคือสุขกับทุกข์ ใกล้เข้าไปอีกนิดคือเราเจออยู่ในวงการทุกวงการไม่ว่าทำงานใหญ่โตเล็กอะไรต่ออะไร หนึ่ง จะต้องเจอคนนินทา สองจะต้องเจอคำชมสรรเสริญ ทำไงจะให้สองอย่างนี้เท่ากัน เราอยู่ตรงกลางเออชมก็อ๋อครับ ด่าก็ครับ ถ้าเราวางตรงนี้ได้มากเท่าไหร่ สุขเราจะมากขึ้นเท่านั้น
ยิ่งในยุคโซเชียลมีเดียแบบนี้อาจารย์ธนิสร์บอกว่าสำคัญมากนะคะคุณผู้ชม การเสพข้อมูลต่างๆ คืออย่าไปจริงจังกับมันมากเกินไป อยู่กับโลกออนไลน์จนลืมไปว่าสังคมภายนอกก็ยังน่าอยู่นะคะ ซึ่งน้องๆที่ฟังข่าวนี้อยู่สนใจโครงการขลุ่ยเชื่อมสัมพันธ์ของคนในชาติ อาจารย์ธนิสร์บอกว่าให้ติดตามความเคลื่อนไหวของโครงการนี้ได้เลย